สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้ว ToToGoInter วันนี้เราจะมาเล่นเกมใหม่ของ Steam <laughs> จาก Zombie Studio นะครับ เกม Daylight มาลุย อิช อิช พอดีเห็นมันมี Pre-Purchase นะครับ ลด 33% จัดเลย New Story เห็นว่าเป็นเกมสยองขวัญแห่งปี 2014 เลยก็ว่าได้ เห็นว่าเกมนี้มันลง PS4 ก่อนนี่ แต่ PC เพิ่งลง โอเคนะครับ ESC Pause นะครับ M คือ View Map 1 คือ Glow Stick 2 Use Flare E Throw คลิกซ้าย Use ลูกกลิ้งตรงกลาง Zoom ขวา Drop Shift วิ่ง Space ปีน โอเค เฮ้ย นี่มันเฮียอะไรวะ
Good, you arrived.
ซัมซุงเหรอ
Focus. You haven't much time at all.
นี่
Busy. They certainly have. Use that machine in your hand to find your way.
โชคดีที่ คุณยังไม่ตาย
There's much to see.
ซาร่า focus you have much time คุณมิคุณใช้
Where am I?
ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
It's been some time now.
อยู่ไหนวะ
This place has been waiting for your arrival. Gather up everything you can.
นี่อะไรอ่ะ
The memories contained within these walls are waiting to be found.
เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย
Listen to me. You must succeed.
Oh no.
Oh no เฮ้ย อิช ไม่อ่าน ขี้เกียจอ่าน เกมสยองขวัญผมจะไม่อ่าน ขี้เกียจอ่าน ผมไม่ได้มาเล่นเอาเนื้อเรื่องนะครับ ขอบอกไว้ก่อน ออกตัวไว้ก่อนเลย ผมเล่นเพราะผมจะมาพิสูจน์ นี่กด M ฟึบ อ๋อ โอเค บอกไว้เลยนะครับ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวผีเท่าไหร่หรอกนะ ผมชอบฟังเรื่องผีซะด้วยซ้ำแต่ว่าเป็นคนขี้ตกใจ มาดูว่าเกมนี้ โอ้ frame rate ตก จะทำให้ผมตกใจได้หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เก็บดิ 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 โอเคอึชไหนไหนมีอะไร เฮ้ย รูปใครวะ ที่นี่มันดูแปลกๆเนี่ย โอ้ Saving content เซฟอะไรวะ เดินแค่นี้เซฟหรอ โอ้ย เฮ้ยมันมีชั้นสองนี่วะ วิ่งดีกว่าโอ้ช้า มัวแต่เดินอ้อยอิงอยู่นั่นแหละ นี่ชั้นบนมีอะไร นี่ไงมีจุดสี ฟึบ อ้าว อะไรอะหมา เหรอ หรือแพะ แพะไอ้มีเขาใช่ไหม Goat Simulator นี่ไง
We are but one thread woven from the web of life.
Push
All things connect, all things are bound.
Run อ้าวให้กูวิ่ง วิ่งก็วิ่ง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 โอเค เราวิ่งครับเราวิ่งครับ ไม่มีแถบเหนื่อยด้วยอะ ตึงตึง ตึงตึง เฮ้ย use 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 use
Use the light to find the answers. Tell you where to look.
โอเคแล้วกด1ครับ ฟึบ แล้วก็เก็บมาอันหนึ่ง เฮ้ เอ้ย ประตูเปิดเอง เปิดเองได้ไงวะมีระบบออโต้วะ เออก็ไม่มีออโต้นี่วะอ้าวเฮ้ย อะไรอะ อ้าวเฮ้ย เอาคืนมา กดผิด โอ้ อ้าว โดนอัคราสาบ เดี๋ยว
Pictures on your flesh.
ขอไปเก็บ
Smell it.
ก่อนเอาใหม่ กดผิดโถไปโยนเลยเมื่อกี้ โอเคเอามาใหม่ ดูแมปทางขวา โอเคมีมือถือไว้ดูแมปนี่เอง นี่ โอเคต้องอย่างนี้ดิประตูที่เราเปิดเอ๊ะเฮ้ย อะไรอะ ตรงมาหรือเลี้ยวดีวะเลี้ยวดีวะ ขวาตายซ้ายสลบ ขอตรงก่อนแล้วกัน ใครกรีด ใครกรีดอะไร เกะไม่มีอะไร นี่ โหแยกเยอะจังวะ
Anybody there?
ใครอยู่ไหม เฮ้ย อะไรวะ อ้าวตัน เขียนว่าอะไร ช่างแม่ง เฮ้ย นี่ ทางช่างหน้าช่างมืดมนเหลือเกิน เสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ย ข้างหน้า ข้างหน้า เดี๋ยว มีไฟ ไปตรงที่ไม่มีไฟก่อนดีกว่า
I know you're there.
I know you're there. อะไรวะ อ๋อ โอเค เนี่ย นี่เราเดินเข้ามาลึก ลึกขึ้นเรื่อยๆแล้ว เฮ้ย ว่าแล้วนี่ต้องเปิดได้แน่นอน อิช เปิด มีโน้ต รีเมน 2/4 นี่อะไรอ่ะ
What was that?
I see it. They've revealed the sigil. Reclaim it and bring it to the gateway.
แล้ว อะไรอ่ะ Bring to the gate
God, where's the key?
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้ใครอ่ะ เมื่อกี้คือผีใช่ไหม ผีที่เราต้องผจญใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย โอเค อ้าว เอ๊ะ Goodbye ใครมันเคาะอะไรวะ
God.
โอ้ ตกใจนะเนี่ย เฮ้ย ในห้องนี้
I know you're there.
I know you there. ฉันรู้ว่าแกอยู่ที่นั่น โอ้ย ช้า วิ่งดีกว่า โอ้ย จุดก่อน จุดก่อน ชอบเขียวๆ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
What the?
เฮ้ย อะไร นี่คืออะไร use อะไร เฮ้ย อะไร อะไรอ่ะ ตุ๊กตาหมี
A black veil of sickness, disease, and despair.
Sudden and swift.
เฮ้ย ไปไงวะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ ตรงไปสุด เกือบสุด เฮ้ย
What the hell?
อะไรอ่ะ What the hell
Can it
แล้ว มันอยู่ที่นี่ได้ไง
I see.
ชิบหายแล้ว แล้วถือหมี อะไรอ่ะ เฮ้ย แล้วถือหมีกูก็ถือไฟเขียวไม่ได้แล้วดิ ไม่รู้วิ่ง วิ่งแล้ว ไม่กลัวละแต่วิ่ง ไม่กลัวหรอกแต่วิ่ง เฮ้ย นี่ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ใช่ไหม ว้ายอะไรวะ ใครแม่งดันกล่องวะ เฮ้ย เอาแล้วหมีไม่หมีมึงสั่น เอา อ้าว แล้วยังไง ฮะ อะไร อ้าว ไอชิบหาย Save Content เกิดอะไรขึ้น โอเค เหมือนกับผ่าน chapter แรกเลยเนาะ งั้น คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ ตอนนี้วันที่ 30 นะครับ วันที่ 30 5 ทุ่ม พรุ่งนี้ Spider-Man เข้านะครับ Spider-Man The Amazing Spider-Man ไปดูกันด้วย ส่วนเกม Daylight ไว้พรุ่งนี้แล้วมาต่อกันนะครับ โชคดีราตรีสวัสดิ์ Good night Bye bye.